แนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ มาสด้า สอง นะคะ คันนี้ มาสด้า สอง ปี สองพันสิบ ค่ะ เป็นเก๋ง ห้า ประตูนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เบนซิน เกียร์ออโต้ รถปี สองพันสิบ ค่ะ ภายในโทนสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะทุกท่านดูแลรักษาความสะอาดง่าย ดูสะอาดด้วยนะคะ สภาพดีเลยทีเดียวค่ะ พร้อมใช้งานขับขี่ได้สบายค่ะ มีแอร์แบ็ก ห้า ประตู ไม่เคยติดแก๊ส รถบอดี้เดิมค่ะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ ช่วงล่างดีพร้อมใช้งานค่ะ ภายนอกก็ดูดี ภายในก็สะอาดสะอ้านนะคะ ห้องเครื่องก็สวยงามค่ะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เล่มครบพร้อมโอนค่ะ รถคันนี้อยู่แถวลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ นัดไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจดีที่สุดเพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรงนะคะ เพราะทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ